ครับผม วันนี้ก็จะมา รีวิวครับ ตู้ยิงกระบะท้ายนะครับ ในงบ ไม่กี่ใบเทานะครับซื้อมาประกอบเองนะครับ มาดูเลยครับ ก็เบสลอยอยู่นะครับ นั่งฟังเพลงชิวๆเบสลอยๆเป็นลูกนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่า ของทุกอย่างทุกชิ้นที่ผมเอามาประกอบเอง ผมสั่งมาจากออนไลน์นะครับ ก็ราคาไม่กี่ตังค์แล้วครับ หลัก 7-8 ใบแดง หรือ 1 ใบเทานี่แหละครับ มาดูตู้นะครับ ตู้ตัวนี้เป็นตู้ยิงท้ายกระบะนะครับ ตู้ฟาดตู้อะไรนะครับแบนพาดอะไรเขานี่นะครับ ตู้ท้ายกระบะ 10 นิ้วนะครับ ตู้นี้ผมได้มาใน ราคา13 ใบแดงนะครับ ตู้นี้ครับ แค่เฉพาะตู้นะครับ ได้มา 13 ใบแดงนะครับ ซื้อมาในแอปสีม่วงสีส้มนั่นแหละครับ ออนไลน์ครับ ตู้ซับ 10 นิ้วนะครับ ไม้อัดเขียวนะครับ ไม้อัดเขียวแท้กันน้ำนะครับ พร้อมสีระเบิดนี่เลยนะครับ ผมซื้อมาได้มาในราคา 13 ใบแดงนะครับ ส่วน ตู้กลางตัวนี้นะครับ ดอก 6.5 นิ้ว พร้อมดอกเสียงแหลมพวกนี้ ผมได้มาในราคา 12 ใบแดงนะครับ ได้มาในราคา 12 ใบแดงนะครับ พอดีเปิดไปดอกน้ำมันขาดกันนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเอาของเก่ามาใส่นะครับ แล้วมาดู ขับ เสียงกลางขับซับนะครับนี่ครับ ขับซับ Class D power Class D นี่ผมก็ได้มาจาก ออนไลน์เหมือนกันนะครับ ได้มาในราคา 7 ใบแดง 8 ใบแดงนี่นะครับ power ขับซับ Class D นะครับ 3,000 วัตต์ นะครับ ได้มา 7-8 ใบแดงนี่แหละครับ ส่วนปีก็มาจากแอปเหมือนกันครับ ออนไลน์เหมือนกันนะครับ ได้มา 200 กว่าบาทครับ แล้วก็ตัวนู้นนะครับ ขับเสียงกลางนะครับ AB 4 Channel นะครับ ขับเสียงกลางได้มาราคา 5 ใบแดงนะครับ ได้มา 5 ใบแดงนะครับ ได้มา 5 ใบแดงนะครับ ก็รวมๆแล้วผม ลงทำประกอบใหม่นี่ก็ ทั้งหมดก็ ประมาณ 4 ใบเทา 5 ใบเทานี่แหละครับ 4-5 ใบเทานี่แหละครับ เอามาประกอบเองนะครับ และของถูกๆครับ ไม่ได้มีราคาแพงอะไรครับ ของถูกๆแต่ ฟังนั่งชิวๆท้ายกระบะนี่โอเคเลยครับ ราคาถูกๆครับ ราคา หลักใบแดงใบเทานี่นะครับ ส่วนดอกลืมดอกนะครับ ดอกนี้ได้มาในราคา คู่นี้เป็นดอก10นิ้วนะครับ ดอก10นิ้ว แม่เหล็ก180นะครับ แม่เหล็ก2ก้อน180ได้มาในคู่นี้ผมได้มา 15ใบแดงนะครับ ของถูกๆนี่แหละครับ ถ้ามันก็พอฟังได้ครับ พอฟังได้ นั่งชิวๆพอฟังได้ครับ ก็ ราคาไม่มากมายครับ พอฟังนะครับ เสียงนี่ก็เบสลอยแน่นอยู่นะครับ เบสลอยแน่นเป็นลูกอยู่นะครับ ฟังเพลงลูกทุ่งนี่ก็โอเคครับ สั่งมาจากแอปทั่วไปนี่นะครับ แล้วก็มาประกอบเองนะครับ ประกอบเอง มันก็ตามราคาแล้วครับ ถ้าอยากได้เสียงดีเสียงอะไรก็ เราก็เพิ่มอัปเกรดของเราไปทีละเรื่อยๆครับ หา power หาครับ power ตัวดีๆนะครับ ราคาสูงๆหน่อย แล้วก็หาดอกตัวดีๆ ราคาสูงๆหน่อย ก็จะเสียงดีตามไปนะครับ ดอกแพงก็ราคาดีไปครับ ดอกแพงมียี่ห้อหน่อยก็เสียงดี power ครับ คาร์ดดีมียี่ห้อหน่อยก็เสียงดีนะครับ ปีมียี่ห้อหน่อยก็เสียงดีนะครับ ก็ตามเกรดตามราคาครับ แต่ของผมก็พอฟังนะครับ พอฟังได้ พอฟังได้ พอชิวๆได้ครับ ก็เป็นลูกเป็นอะไรนิ่มๆนวลๆอยู่นะครับ โอเคครับผม ก็มารีวิวให้ดูครับ ไปชมครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม